ลา ลาลาลา ลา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  ลาลาลา
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูโอบอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหนังสือภาษาพาทีนะคะ และวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนในบทที่ ห้า นะคะ เรื่องไปโรงเรียนค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เอาหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนกันนั้น เราไปรู้จักคำนำเรื่องกันก่อนค่ะ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ คำแรกค่ะ เข้า หิ้ว เรียน ปิ่นโต กระเป๋า โรงเรียน หน้า หนังสือ โบกมือ และในช่องสีชมพูนะคะ ต่อ น้อย ส่งเสียง เอิ๊กเอิ๊ก เราไปอ่านเนื้อเรื่องกันค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ ไปโรงเรียน ภูผาเดินหน้า ใบโบกใบบัวเดินตาม ใบโบกหิ้วปิ่นโต ส่งเสียงร้อง เอิ๊กเอิ๊ก กระดึง ดังโป๊กเป๊ก ใบบัว หิ้วกระเป๋า ส่งเสียงร้อง แอ๊กแอ๊ก กระพรวน ดังกรุ่งกริ๋ง เอาละค่ะเด็กๆ หน้านี้ก็จบไปแล้วนะคะ เปิดไปหน้าถัดไปเลยค่ะ ภูผา พาใบโบก ใบบัว ไปโรงเรียน พอถึง โรงเรียนลูกช้าง ใบโบก ยื่นปิ่นโต ให้ภูผา ใบบัว ยื่นกระเป๋า ให้ภูผา ช้างน้อยโบกหูให้ภูผา ภูผาโบกมือให้ช้างน้อย ช้างน้อยเดินเข้าโรงเรียนลูกช้าง ภูผาเดินต่อไปที่โรงเรียนของภูผา ไปเรียนหนังสือ เมื่อนักเรียนอ่านเนื้อเรื่องไปโรงเรียนจบแล้วนะคะ เด็กๆก็ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ซึ่งแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ข้อค่ะ เด็กๆทำลงสมุดวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ กิจกรรมของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า ห้าสิบ ค่ะ ก็จะเห็นอ่านคล่องร้องเล่น วันนี้นะคะ เราก็จะมาร้องเพลงลากันไปโรงเรียน และวันนี้นะคะคุณครูก็มีท่าประกอบมาให้เด็กๆด้วยนะคะ ซึ่งท่าประกอบนี้ เด็กๆพร้อมที่จะไปดูกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ลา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 ลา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 ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน ลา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 เมื่อนักเรียนร้องเพลงและทำท่าประกอบได้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายคลิปส่งให้กับคุณครูประจำชั้นของนักเรียนได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ